อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนออนไลน์กับคุณครูโรสิตาสาลีนะคะ หรือนักเรียนจะเรียกว่าคุณครูอาซีรอก็ได้นะคะ คุณครูนะคะสอนในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนั่นเองนะคะ หรือที่นักเรียนรู้จักกันในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะกับการเรียนออนไลน์ที่อยู่บ้านตอนนี้ค่ะยังไงก็ อดทนนะคะ แล้วก็สู้ๆนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันเนี่ย คุณครูถามก่อนนะคะว่า นักเรียนได้ดูวิดีโอที่ผ่านมาหรือยังคะ เอ๊ะใครจำได้บ้างนะ ว่าคุณครูสอนเรื่องอะไรไปคะ ในวิดีโอที่ผ่านมา ใครจำได้บ้างเอ่ย คุณครูสอนในเรื่อง ขั้นตอนการเปิดปิดคอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนกันบ่อยๆนะคะ เพื่อที่เปิดเทอมมาเราจะได้เริ่มปฏิบัติจริงกันเลย ค่ะ วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ คุณครูจะพานักเรียนนะคะ ไปชมวิดีโอเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะ ไปเลยค่ะ
คอมพิวเตอร์นั้นมีอะไร ไหนมีใครรู้บ้าง
ผมครับ
มีจอมอนิเตอร์ มีเคสอยู่ข้างๆ มีเมาส์และคีย์บอร์ด คอมพิวเตอร์นั้นมีอะไร ไหนใครจำได้บ้าง
หนูค่ะ
มี
จอมอนิเตอร์
มี
เคสอยู่ข้างๆ
มี
เมาส์
และ
คีย์บอร์ด
จบกันไปแล้วนะคะกับวิดีโอเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียน ไปทบทวนเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันดีกว่านะคะ ไปเลยค่ะ ภาพนี้เรียกว่าอะไรคะ จอภาพนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าจอมอนิเตอร์นั่นเองนะคะ มีจอมอนิเตอร์แล้วมีอะไรอีกคะ มีเคสอยู่ข้างๆนะคะ ตามวิดีโอที่เราได้ทำได้ฟังกันเมื่อกี้นะคะ มีจอมอนิเตอร์ มีเคสอยู่ข้างๆ แล้วก็มีเมาส์นะคะ มีเมาส์อีกนะคะอยู่นะคะ และก็หลังจากนั้นก็มี อะไรคะ และคีย์บอร์ดนะคะ คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์นะคะ ที่เรารู้จักนะคะ เอาไว้สำหรับพิมพ์นะคะ ป้อนข้อมูลเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะให้หน้าจอนะคะ แสดงผลนั่นเองนะคะ นักเรียนจำได้หรือยังคะ ถ้าจำกันได้แล้ว คุณครูจะพานักเรียนไปเล่นเกมกันเลย อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ภาพนี้เรียกว่าอะไรคะ ช่วยกันตอบเลยค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ภาพนี้เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าจอภาพนั่นเอง จอภาพหรือมอนิเตอร์ใช่ไหมคะ ใครตอบจอภาพหรือมอนิเตอร์ถูกต้องค่ะ เอาไปเลยค่ะ3 ดาว ต่อมานะคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ภาพนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย เอ๊ะ มีคนตอบแล้วหรือยังนะ ภาพนี้เรียกว่าเคสนั่นเองนะคะ มีจอมอนิเตอร์แล้วก็มีเคสอยู่ข้างๆ จำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะคะ ต่อมาถ้านักเรียนจำเนื้อเพลงได้นักเรียนจะตอบครูได้แน่นอน ภาพต่อไปอุปกรณ์ภาพนี้เรียกว่าอะไรคะ มีจอมอนิเตอร์ มีเคสอยู่ข้างๆ แล้วก็มีเมาส์นั่นเองนะคะ หลังจากมีเมาส์และมีอะไรคะ ต่อมาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ภาพนี้ก็คือ แป้นพิมพ์นะคะ มีแป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ดนั่นเอง เย้ นักเรียนตอบถูกหมดเลย โอเคค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับวิดีโอ การเรียนการสอนเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ ค่ะนักเรียนอย่าลืมไปทบทวนด้วยนะคะ สิ่งที่คุณครูได้สอนไปนะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูมี บางอย่างอยากจะบอกนักเรียนนะคะ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไร้ประโยชน์นะคะ เพราะเวลาไม่เคยคอยใคร และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์